ฮะ เคยยิ้มซื่อๆเอาไม่เอา เอาเป็นอย่างก็บอก สัตว์ประเภทนี้เนี่ยถอดแข้งถอดขาได้ เผลอๆได้นอนเมบเอาขาไกว่ห้างเลยนะ ครูบาอาจารย์ภาคกลางรู้จักคำว่าเมบไหมครับ ไม่รู้เนาะนอนคว่ำหน้าครับ <laughs> นอนคว่ำหน้า <laughs> เขาเรียกเมบครับ <laughs> คุณยายอยากเป็นแบบนั้นไหม ไม่อยากอยากเกิดเป็นคน เพราะว่าการเกิดเป็นคนนะมันดีกว่าสัตว์อย่างอื่น คนโยมรู้ไหมว่าสัตว์ประเภทไหนนอนเมบแล้วเอาขาไกว่ห้างได้อะ ผู้ใดรู้เอา โอ้ยขวากินอยู่ซุมือยังบ่รู้จักอยู่เนาะ ก็ตักกะแตนเด้ ก็ตักกะแตนจิ้งหรีดอะไรพวกนี้มันนอนเมบลงแล้วมันก็จะ เอาขาไกว่ห้างได้อะตั๊กแตนน่ะ ทีนี้ ถ้าไม่อยากเกิดเป็นตั๊กแตนเนี่ยก็ เกิดเป็นหอยก็ได้โยม หอยเนี่ยมันใช้หัวเดิน เอาไหม ฮะ เอาหรือไม่เอา ไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมันอายุสั้น การพัฒนาเนี่ยมันช้า การพัฒนาต่างๆนี่ก็จะสู้คนไม่ได้ อ้าววันนี้ยกหัวข้อขึ้นมาอุตส่าห์เขียนมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันเลย พูดเกี่ยวกับ4หัวข้อด้วยกันก็คงจะใช้เวลาประมาณสัก40นาทีก็พอ <laughs> ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าเทศนานซองก็เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ครูบาอาจารย์ข้างล่างยิ้มเลยเพราะว่าเป็นนักเทศเยอะเหมือนกันนะที่ดูอยู่ <laughs> ท่านก็รู้เหมือนกัน บางทีก็เป็นมหาก็มีหลอยมาบางทีก็ปอตีปอโทก็มี บางทีกำลังศึกษาอยู่ก็มี4หัวข้อเนี่ยคุณโยมฝากเอาไว้ 1I 2M 3E 4A จำได้ปะ 1I 2M 3นี่ E 4นี่ A I อะไรล่ะ ขออภัยที่พูดเป็นภาษาต่างประเทศ Intelligent หมายถึงสมอง หลักทางสมองที่เมื่อเช้านี้ได้อธิบายไปแล้วนิดหนึ่ง เกี่ยวกับระดับมันสมอง นักจิตวิทยาเขาบอกว่า ปกติแล้วคนเราเนี่ยคุณโยม 50% เนี่ยได้มาจากพันธุกรรม ก็คือฉลาดมาจากพ่อจากแม่ หมายความว่าให้ดูทางสรีระร่างกายนี่ก็ได้ ถ้าพ่อแม่เตี้ยพ่อแม่เตี้ยลูกออกมาก็ต้อง เตี้ย พ่อขาวแม่ดำบางทีลูกออกมาอาจจะดำหรือว่าขาวก็ได้ ถ้าพ่อขาว แม่ขาวด้วยลูกออกมาดำเนี่ยให้สังเกตคนข้างบ้านว่ามันมีคนผิวดำไหม เอาอีหลีได้เนี่ย <laughs> สังเกตลุงป้าน้าอา ไม่ใช่สังเกตอย่างอื่นคิดไปไกลเลยนะเนี่ย สังเกตคนข้างบ้านว่าลุงพี่ป้าน้าอาว่ามีตัวดำไหม อาจจะได้กรรมพันธุ์มาจาก ลุงก็ได้ หรือว่าอาก็ได้ ฉะนั้นแล้ว 50% เนี่ยทางด้านมันสมองเนี่ยคุณโยม จะได้มาจาก พ่อแม่หรือว่ากรรมพันธุ์ แล้วอีก 50% ล่ะ อีก 50% นี่ได้มาจาก การพัฒนาในทางอื่น สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในหลักธรรมก็คือ1สุ2จิ3ปุริ สุจิปุริสุคือการ จิคือ สุจิปุปุคือ ลิคือ เศร้าเทศทนแล้วบัดไหม รู้จักหมดแล้วเด้อ สุจิปุริคุณโยมแล้วว่าสอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกหลักการหนึ่งก็คือปัญญาสาม คำว่าปัญญาสามนี่อยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับ10ฉบับ91เล่ม เล่มที่16ข้อที่ประมาณ228หน้านี่ประมาณ173ถึง174ฝากครูบาอาจารย์ถ้ามี memory นะ ผมมีพระไตรปิฎกอยู่ 3-4 ฉบับนี่แหละ แล้วมีหนังสือของหลวงพ่อพระพรหมคุณาภรณ์ ครูบาอาจารย์อยากได้ก็ วันสุดท้ายก็ เคาะประตูได้บอกขอหน่อยจะเอาไปอ่าน ผมยินดีมากที่จะเอาให้นะเป็นไฟล์ PDF อ่านในป่าก็ได้ครับ เปิดอ่านสบายเลย เข้าไปทุดงที่ไหนก็ได้สบายเปิดอ่านได้สบายเลยครับ ฉบับ91เล่มฉบับสยามรัฐนะครับของผมมี ฉบับภาษาบาลี แล้วก็ฉบับของฉบับประชาชนของอาจารย์สุชีพ อันนี้ฝากข่าวให้ครูบาอาจารย์ เวลาเข้าป่าไปปริวาสทางอื่นนี่ก็ ไม่ต้องแบกพระไตรปิฎก91เล่มไปครับมันหนักครับ เป็นตู้เลยอะ <laughs> เอานิดเดียวก็ memory นิดเดียวใส่เข้าไปโอ้ได้เยอะครับ ในโทรศัพท์ผมนี่ก็มีหลายฉบับ อันนี้ฝากข่าวให้กับครูบาอาจารย์ เอาแล้วถึงไหนแล้วนะ ตัวไอเนาะ พูดถึง ทางด้านสมองคือ 50% เนี่ยได้มาจาก กรรมพันธุ์หรือว่าพ่อแม่อีก 50% เนี่ยมาหาข้างหน้า หาแบบไหนมั่งนะบางคนก็หาเกี่ยวกับความรู้ใช่ไหมล่ะการฟังการคิดการถามการพูด เหล่านี้เนี่ยมันเกิดปัญญาขึ้นมาได้คุณโยม ที่คุณโยมมาเนี่ยได้กี่อย่างแล้ว สุฟังหรือยัง บ่ฟังก็คักเติบแล้วก็หูหนวกใช่แล้วเนาะย่ายเวทมากบ่เหรอ ย่ายเวท ไม่ได้ไปเก็บกระดูกนะซองก็ใส่เข้าไปเนาะ หมดแล้วทำไมล่ะเนี่ย สุฟัง กินี่คิดตามในเรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ เทศนาให้ฟังแล้วว่าฟังเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ ปุถาม ว่าแม่นถามทุกเรื่องว่าแม่นสงสัยก็ตั้งประเด็นขึ้นมาทีละข้อสองข้อ เนี่ยมันก็จะเกิดปัญญา ลินี่ก็คือเขียน จำไม่ไหวก็บันทึกเอาไว้ บันทึกเขียนเอาไว้ว่าครูบาอาจารย์ท่านเทศเรื่องไหนมั่ง เหล่านี้นะมันเกิดปัญญาขึ้นมา มันทำให้เกิดความรู้ขึ้นมา มันเกิดการพัฒนาสมองขึ้นมาก็เรียกว่า intelligent quotient ครูบาอาจารย์ก็คงจะได้ยินคำว่าบริษัท Intel เนาะ ใช่ไหมครับ บริษัท Intel บริษัทคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมบริษัทสมอง ก็ว่าได้ ส่วน M เนี่ย moral ตัวนี้แปลตรงๆแปลว่าศีลธรรมนั่นเอง ความฉลาดทางด้านศีลธรรม ฉลาดทางด้านศีลธรรมนั้นมันเกิดประโยชน์หลายอย่างคุณโยมคนที่มีศีลธรรมเนี่ยสังคมนั้นน่ะมันเกิดความสงบ คุณโยมเคยได้ยินข่าวว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ยตีกันตายไหม เคยไหม แย่งข้าวกันตอนเช้าโอ้โห ตีกันได้ใช้ส้อมแทงไส้ทะลุเคยไหม เคยได้ยินไหม ไม่มี อันนี้เกิดจาก ศีลธรรมนั่นเองกฎระเบียบต่างๆสังคมนั้นมันก็จะเกิดความสงบร่มเย็น นี่เขาเรียกว่าความฉลาดทางด้านศีลธรรม ตัวนี้คุณโยมสอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือหลักของฆราวาสธรรม หลักของฆราวาสธรรมมันมีอยู่4ตัวด้วยกันคุณโยมหนึ่ง สัจจะธรรมขันติจาคะจำได้ปะ สัจจะธรรมขันติจาคะ สัจจะคุณโยมตั้งสัจจะคนที่มีสัจจะเนี่ยใครก็ชอบ ถ้าเสียสัจจะต่อกันเนี่ยแม้แต่ยืมตัง20 บาทเล่นไฮโลกันยังฆ่ากันเนาะ กูยืมด้วย20 บาท เอาไปปั๊บพอเล่นได้ปั๊บเอามึงยืมตังกู20 บาททำไมไม่ให้อ่ะกูยืมมึงเมื่อไหร่นะเห็นไหม ตีกันเลยเท่านี้เพราะตัง20 บาทไม่มีสัจจะ เนี่ยถ้าขาดสัจจะนี่ไม่ได้ สัจจะธรรมะต้องรู้จักธรรมะนี่ต้องรู้จักข่มเห็นไหมรู้จัก ข่มจิตข่มใจของตัวเองเวลาโกรธขึ้นมา คุณโยมเอาน้ำลูบเอาไว้ ง่ายๆเองเวลาเราโกรธแฟนแล้วว่าโกรธผัวนะเอาพูดง่ายๆเอาโกรธว่าสักง่ายๆจะไปสั่งผัวซะไปมันเที่ยวเด็ก ต้องรู้จักข่มจิตข่มใจเอาไว้ ข่มแบบไหนล่ะ ก็ใช้ศีลไง ใช้หลักศีลธรรมที่เราเคยประพฤติปฏิบัติภายในวัดนี่แหละเอาไปใช้ ไม่ใช่มาวัดแล้วก็ พอฟังธรรมแล้วก็ไม่ได้จำมาไว้ ข่มไม่เป็น มองถึงความดีของคนที่เราจะโกรธ คนเราเนี่ยชั่ว 100% เนี่ยเป็นไปไม่ได้ อย่าง ไม่มี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะชั่ว 100% มันต้องมีคนดีมันต้องมีจุดดีบ้างละ นี่เขาเรียกว่ามองหาความดีของคนที่เราจะโกรธเขา เราก็จะหายโกรธ สัจจธรรมะขันตินี่ยิ่งพอดีผมทำวิจัยเรื่องขันติพอดีเลย ค้นหาเนี่ยจนอานิสงส์ในครั้งนี้เนี่ยดู แถบซ้ายแถบขวาเนี่ย หลุดออกมาเป็นท่อนเลยครับนะ <laughs> ค้นหาเกี่ยวกับคำว่าขันติ ค้นเอาเป็นเอาตายจนผมเนี่ย เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะ เกือบถอยเหมือนกัน อันนี้ก็พูดถึงเรื่องปริยัติเนาะ <laughs> แต่ก็ใน กิจของสงฆ์ก็จะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ คือคันถธุระก็คือเรียนเอาซึ่งพระพุทธพจน์ วิปัสสนาก็เกี่ยวกับกรรมฐานนี่ครูบาอาจารย์คงจะรู้แล้วล่ะ ผมนี่ก็เน้นไปทางเกี่ยวกับ คันถธุระ ผมเรียนทางพุทธศาสตร์ อันนี้ก็ ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ก็อย่างว่าแหละเนาะก็ต้อง อาศัยครูบาอาจารย์ที่มีความรู้เหนือกว่าในการสั่งสอน ขันติ ขันตินี่มีเยอะมากเลยเกี่ยวกับขันติการใช้ขันติตัวนี้สำคัญเลยคุณโยม พูดบ่อยมากเกี่ยวกับองคุลิมาน องคุลิมานนี่เป็นมหาโจร มหาโจรกับโจรธรรมดามันต่างกันยังไงคุณโยม เอาคล้ายๆพระนี่แหละเนาะ อาตมาเนี่ยพระในดอก รู้จักจะตัวในดอกอะ กับมหาเนี่ยมันต่างกันไหม มหาแปลว่าอะไร อาจารย์มหาช่วยขยายหน่อยสิครับ ใหญ่ยาวถอดยากว่าท่านแสดงว่าลอยมีมหาอยู่ <laughs> ใหญ่ยาว <laughs> ถอดยาก ส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าใหญ่นั่นแหละ แสดงว่าโจรใหญ่ โจรดังอะพูดง่ายๆเอาในสมัยนั้นเนี่ยก็ ได้ยินว่าองคุลิมานเนี่ยก็โอ้ยขยาด คนที่ตั้งท้องนี่คนโยมได้ยินว่าองคุลิมานมาแล้วนะพรวดเลยมันถไปคลอดเลย ถึงขนาดนั้นเลยนะ เป็นโจรที่ เหี้ยมมาก ที่มีชื่อว่าองคุลิมานเนี่ยก็เพราะว่า แกไปตัดเอานิ้วมา จากการศึกษานะครับที่บอกว่า999เนี่ยจริงๆเนี่ยผมนับเพิ่มให้ก็ได้เยอะกว่านั้นอีก ที่บอกว่าเยอะกว่านั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยแกฆ่าไปแล้วหลายศพแล้ว ตั้ง40-50แล้วตัดคอตัดคอตัดคอเอากองกันไหม ทีนี้มันนับศพยากแหละทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี แกก็เลยใช้วิธีตัดนิ้วเลยทีนี้ ศพละนิ้วละนิ้วละนิ้ว แกก็หายาสมุนไพรมาแช่นิ้วเอาไว้ แช่แล้วก็เอาลอยลอยลอยแล้วพึ่งแดดเอาไว้ เราเห็นแล้วเราก็ติดว่ามันงามเหมือนตัว เราเลยมาใส่คอ <laughs> มาใส่คอ <coughs> ขอไป เอามาร้อยคอมาใส่คอแทนพวงมาลัย เต็มเลย เข้าไปทางไหนบ้านไหนเนี่ยแตกกระเจิง คนเลยขนานนามว่าไอ้โจรที่มีเข่าใหญ่ๆดำๆเนี่ยจุดเด่นเนี่ยก็คือมีมาลัยเป็น นิ้ว อันนี้มันโหดมาก เจอเลยต้องวิ่ง ถ้าไม่วิ่งตายอย่างเดียว พอดีวันนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนเช้าๆเนี่ย ตามหลักฐานก็ตี 2ครับ พระองค์นี่ก็จะมานั่งสมาธิ ก็คือเป็นจิตของพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณโยมโอ้ยอ่านดูแล้วเนี่ยไม่อยากจะเป็นเลยนะ คุณโยม ต้องไปเทศโปรดคนนั้นโปรดคนนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีก โอ้ยอาตมาทำไม่ไหวอะ จริงๆนะเนี่ย ตื่นตีสองตีสองไปเนาะ อ่านเล่มไหนก็พระพุทธองค์ตื่นตีสองแล้วก็มานั่ง สมาธิ ใครที่ เขาเรียกว่านั่งแล้วก็อยู่ในข่ายของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็เสด็จไปโปรดคนนั้น อย่างเช่นมัทธกุณฑลีเหล่านี้องคุลิมานอย่างนี้วันนั้นองคุลิมานเข้ามา ไม่รู้มาได้ยังไง พระองค์ก็รู้แล้วล่ะว่าองคุลิมานเนี่ยเป็นโจรร้าย ครูบาอาจารย์อาจจะลืม ว่าพระพุทธองค์ไปแบบนั้นไม่กลัวเหรอ มองได้สองมิติครับ ครูบาอาจารย์ลองย้อนมาในช่วงที่พระองค์ทรงหนุ่มๆดูทีครับ ถ้าว่าเป็นภาษาหนังจีนกับวิทยายุทธสูงเติบครับเจ้าชายสิทธัตถะนี่ครับว่าธรรมดาเนี่ยครับ เจ้าชายสิทธัตถะนี่วิทยายุทธนี่สูงพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นหนังจีนเนี่ยประมือยากครับ บอกง่ายๆซะไปในช่วงหนุ่มๆเลยครับ ดูสิช่วงที่ท่านแข่งขัน การยิงธนูนะครับ สู้เจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้นะครับแข่งม้าเนี่ยครับ แข่งม้าฟันดาบหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ถ้าหนังจีนก็จอมยุทธล่ะครับ ในช่วงที่หนุ่มๆในเขตนั้นในแคว้นไกลๆเนี่ยขยาดเลยครับได้ยินว่าเจ้าชายสิทธัตถะน่ะโอ้ยพูดแล้วครับ พระเจ้าพิมพิสารได้ยินข่าวว่าเสด็จมาเนี่ยห้วย ให้เมืองครึ่งหนึ่งมาเลยครับนี่ถ้ามองเชิงลักษณะของการแย่งชิงนะครับ ก็คือในสมัยนั้นนะนักรบจะเยอะครับ ที่ดังๆก็เจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละครับ เขาเรียกว่าตัวเก่งครับ ตัวเก่งที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเลยนะครับ หุ่นสูงครับเชื้อสาย อิหร่าน ถ้าอ่านจริงๆก็จะเข้าใจในทีว่าพระองค์เนี่ยเป็นเชื้อสายมาในทางนั้น ตัวสูงรูปหล่อครับ ขาว อินเดียขาวครับ ในสมัยหนุ่มๆเนี่ย ประมือกับใครเนี่ย ประลองยุทธอะไรต่างๆนี่ก็จะไม่มีใครกล้าเลยแหละครับ นี่ถ้ามองไปอีกเป็นลักษณะหนึ่ง ถ้ามองไปอีกแบบหนึ่งก็คือพระพุทธองค์นี่สามารถที่จะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้หลายแบบ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ มองเป็นสองอย่างแล้วกันเนาะ อ้าววันนั้นพระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นในข่ายของพระองค์เนี่ยพระองค์เห็นองคุลิมานว่า ถ้าปล่อยไว้เนี่ยฆ่าแม่ตัวเองแน่นอนเลย ครูบาอาจารย์ก็คงจะรู้เนาะ อนันตริยกรรม ถ้าทำแล้วเนี่ยบวชไม่ได้เลยนะ บวชไม่ได้เด็ดขาดเลยฆ่าพ่อแม่เจ้าของ คนทุกวันนี้เนี่ยมัน ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ ฆ่าพ่อแม่ตัวเอง ถ้าเป็นบ้าก็ไม่ได้ว่าหรอก อันนี้คนดีๆอย่างเงี้ยขอตังค์ไม่ได้ก็ทำร้ายพ่อแม่อย่างนี้นะอุ้ย ไม่น่าจะเป็นไปได้ เนี่ย จิตใจเนี่ยต่ำมาก ทีนี้ ในข่ายของพระองค์นี่โดยเชิงลึกแล้วเนี่ยพระองค์ก็คงจะทราบแล้วล่ะว่าถ้าเราไปโปรดองคุลิมานเนี่ย องคุลิมานเนี่ย จะสำเร็จ ไม่ขั้นใดก็ขั้นหนึ่ง ตัดสินใจเลย พอตื่นเช้าก็ ทรงจีวรแล้วก็อุ้มบาตรไป ย่างกับอีเปิมนี่แหละครับย่างไปอะเสด็จไป <laughs> พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมหาบุรุษนะพูดง่ายๆเป็นมหาบุรุษเป็นบุรุษที่น่านับถือยกย่องชาวโลกยกย่องเลยนะครับ คือมันไม่น่าเป็นไปได้นะครับเจ้าชายอยู่ดีๆเนี่ย นอนกับนางสนมเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ตัดสินใจออกมาจากพระราชวังเอา ถ้าถามอาตมาในอาตมาจะออกมาไหมก็ห้วยบ่ออกแล้วเนาะ พองเงินพองทองเนาะทั้งเงินทั้งทองโอ้ยสุรานารีเพียบ ที่พูดลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าดังตัดกิเลสไม่ได้ แบบเด็ดขาดนะ สั่งสมบุญยังไม่พอ ออกมาไม่ได้ ต้องเจ้าชายสิทธัตถะถึงจะออกมาได้ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ พระองค์เสด็จไปโปรดองคุลิมานเนี่ยก็อาวุธของพระองค์เนี่ยหนึ่งปัญญาคุณโยม หนึ่งปัญญา สองฝีมือฝีมือในการรบปัญญาก็คือไปในทางฤทธิ์ สองอย่างเอาไว้เอาเป็นว่าให้คิดอยู่สองอย่าง พอไป ถึงทางสามแพร่ง อีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่ขององคุลิมานฝั่งทางนี้เป็นพระพุทธเจ้า องคุลิมานมาแล้วเหลืออีกหนึ่งนิ้วเราจะเอานิ้วสุดท้ายนี่ มันจะครบ 1,000 นิ้วพอดี เอาไปบูชาคาถาอาถรรพ์พระเวทครับ อาถรรพ์พระเวทถ้าครูบาอาจารย์อ่านพระไตรปิฎกเถรคาถาเนี่ยครับหลวงพ่อธรรมบาละ ท่านเขียนเอาไว้ อรรถกถานี่ไม่ใช่หลวงพ่อพุทธโฆษะนะครับ ผมตรวจค้นดูแล้วเป็นหลวงพ่อธรรมปาละ ท่านแต่งเอาไว้ ท่านอธิบายไว้ว่าไอ้ทางสามแพร่งเนี่ย สำคัญเลยสำคัญที่สายตาองคุลิมานครับว่าจะเหลือบไปทางไหน ถ้าเหลือบไปทางแม่เนี่ยเรียบร้อยตายเลย พระพุทธองค์ก็ ทำเป็นให้เห็นพระองค์ก่อนเลยเดินลัดให้เห็นเลย พอเห็นปั๊บเนี่ยก็อ้าว ทางนู้นผู้หญิงทางนี้สมณะอุ้ยสมณะเนี่ยเดินชาร์จง่ายๆน่าจะฆ่าได้ง่ายกว่าระยะห่างเนี่ยก็ใกล้กว่า คิดได้ดังนั้นแบกมีดวิ่งเลย ตามเลย สมณะโลนสมณะโลนหยุดก่อนว่าท่าน พระพุทธองค์ก็ อยู่ในตำราอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกเด็ดอธิบายมาว่าพระองค์ก็ เดินจงกรมครับ เดินไปธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ด้วย อิทธิฤทธิ์ของพระองค์อิทธิปาฏิหาริย์ ก็ ย่างก้าวเป็นไปธรรมดาคล้ายๆเราเดินนี่แหละครับ องคุลิมานวิ่งยังไงก็ไม่ถึงวิ่งยังไงก็ ไม่ถึงตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าอธิบายไปอีกลักษณะหนึ่งครับ สู้กันพอสมควรครับ ผมเดาว่าต้องได้สู้กันพอสมควร พระองค์ก็คงจะมี หลบหลีกอาวุธ คมดาบขององคุลิมาน จนองคุลิมานเนี่ยเมื่อยพอสมควร อย่าลืมว่าองคุลิมานเนี่ยถ้าไปชิดตัวปั๊บนี่เรียบร้อยเลยครับตายทันทีครับ เพราะว่ามีกำลังเยอะก็ฟันคอทีเดียวขาดจุดเลยครับ แต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะในลักษณะของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับพระองค์ก็คงจะหลบเหมือนกัน ครูบาอาจารย์ก็คงจะเคยได้ยิน มหายานใช่ไหมครับ มหายานนี่ก็ จะมีเอตทัคคะทางด้านความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายนะครับ ฝึกวิทยายุทธ อันนั้นของมหายานครับ เอาพูดง่ายๆว่าถ้าที่นิกายมันแตกออกไปเนี่ยเพราะว่าเอตทัคคะครับผมยืนยันเลยเอตทัคคะของแต่ละท่านของแต่ละองค์เนี่ยต่างกัน บางท่านชอบหลวงพ่อสารีบุตรชอบปัญญาเอ้าไปเรียนที่โน่นบางทีเอตทัคคะของหลวงพ่อโมคคัลลานะเอ้าศิษย์ของหลวงพ่อโมคคัลลา ไปทางโน้นบางทีชอบอยู่ในป่าโน่นก็ไปหลวงพ่อมหากัสสปะงี้ครับ เอตทัคคะครับที่แตกแขนงออกไป มีหลายๆอย่างด้วยกัน อันนี้หยุดตรงนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาเล่าเกี่ยวกับองคุลิมานให้ฟังต่อ มิติแรกที่อธิบายเนี่ยก็คือพระพุทธองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นั่นเองก็เดินจงกรม วิ่งไล่ตามไม่ทันหรอกภาษาองคุลิมานใช่เนาะ